เจริญพร ญาติธรรม ญาติสนิทมิตรสหาย ทุกคนทุกท่าน สำหรับวันนี้ พระภิกษุสงฆ์วัดหนองไม้ ก็ได้ สวดมนต์ทำวัตรเย็นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขณะนี้ก็ได้ กำลัง นั่งสมาธิเจริญสมถะวิปัสสนา เป็นลำดับ สืบต่อไป แต่ ในระหว่างที่ เจริญสมถะวิปัสสนาอยู่นั้น พระอาจารย์ก็จะแสดง พระธรรมเทศนา ประกอบ ไปด้วย เพื่อ ให้เกิดประโยชน์อย่างสูงสุด ทั้งในเรื่องของสุตตมยปัญญา คือการเรียนรู้ด้วยการฟัง จินตมยปัญญา คือการ พิจารณา ด้วยสมองเบื้องต้น เรียกว่าสามัญสำนึก แล้วก็ ภาวนามยปัญญา คือพิจารณา ด้วย การภาวนา เรียกว่าจิตใต้สำนึก หรือว่า จิตวิญญาณ ให้เข้าไปถึง ก้นบึ้งของหัวใจ ให้รู้แจ้งเห็นจริง ด้วยจิตวิญญาณ ของเรา เมื่อเรานั่งสมาธิไปสักระยะหนึ่ง สภาวะธรรมต่างๆมันจะเกิดขึ้น ในกายเรา เช่น ปวดเข่าเป็นต้นเราก็กำหนดรู้ปวดเข่าหนอทุกหนอปวดเข่าหนอทุกหนอ ปวดเข่าหนอทุกหนอ เราก็ดูให้เห็นทุกความเป็นจริง ว่ามันทุกข์จริงพอ จิตมันสัมผัสกับความจริงแล้วเราก็ขยับ สักนิดหนึ่ง เพราะ เราเรียนรู้จากเขาแล้วเราไม่จำเป็นจะต้องไปกดดันกับเขาแล้ว เราใช้เขาเป็นเครื่องมือในการเรียนรู้ ไม่ได้ใช้เขาเป็นเครื่องมือในการทรมาน ดังนั้น เราจึงไม่จำเป็นจะต้องทรมาน เพราะมันไม่ใช่ทางแห่งการตรัสรู้ ดังนั้นจึงไม่ต้องเป็นจะต้องไปกดดันสังขารจนเกินไป นะ เมื่อเราปฏิบัติไปสักพักหนึ่ง สภาวะธรรมที่เกิดขึ้นกับใจเรา นะมีความคิดฟุ้งซ่านต่างๆนานาเป็นต้น เราก็กำหนดรู้ คิดหนอ คิดหนอคิดหนอ พอ เรากำหนดรู้ ความคิดต่างๆก็ดับลงไปเอง โดยไม่ต้องไปทำอะไรเขา เขาเกิดขึ้นตามธรรมชาติ เรารู้ตามรู้ตามธรรมชาติของเขา เมื่อเราตามรู้ทันเขาเขาก็หยุดไปตามธรรมชาติของเขาเอง นะ กุศโลบายนี้ไม่ค่อยมีใครสอนหรอก เพราะ ส่วนมากแล้วผู้สอนจะมโน เอาไม่ได้ปฏิบัติจริง นะปีหนึ่งจะปฏิบัติสักครั้งสองครั้ง แล้วพอถึงเวลาที่จะมา สอน ก็ ถูกบังคับให้มาสอน แล้วก็แก้ไขปัญหาไม่ได้ นะ เพราะฉะนั้นเราก็กำหนดรู้เอาไว้ นะสภาวะธรรมที่เกิดขึ้น ในเวทนา ที่เกิดขึ้นในตัวเราไม่ว่าจะ สุขกายก็ดีสุขใจก็ดี ทุกข์กายก็ดีทุกข์ใจก็ดีอันนี้เรียกว่าเวทนา เราก็กำหนดรู้ ถ้าเราสุขกายเราก็กำหนดรู้สุขกายหนอสุขกายหนอ สุขใจเราก็สุขใจหนอสุขใจหนอ นะเราก็รู้ไว้ตรงนี้สภาวะของความสุขที่เกิดขึ้น นะ เราก็กำหนดรู้ เมื่อปฏิบัติไปสักระยะหนึ่งสภาวะ ธรรมในธรรมจะเกิดขึ้น ธรรมในธรรมที่เกิดขึ้นในกายก็ดีในจิตก็ดี ทั้งในส่วนที่เป็นกุศลก็ดีอกุศลก็ดี อดีตก็ดี อนาคตก็ดี ภายในก็ดีภายนอกก็ดี หยาบก็ดีละเอียดก็ดี ทั้งหมดทั้งมวล ล้วน เป็นธรรมชาติที่เกิดขึ้นค้าเข้ากันไป ดังนั้น ถ้าเรามีสติ เราก็ตามไปกำหนดรู้สภาวะธรรม ที่เกิดขึ้นนั้นๆ ถ้าสภาวะธรรมที่เกิดขึ้นเป็นอกุศล เช่น กามราคะ ปฏิฆะ พยาบาท ความทะยานอยากต่างๆเป็นต้น เราก็กำหนดรู้ไป กามหนอ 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 พยาบาทหนอ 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 เมื่อเราจับ ตัวต้นเหตุได้ เราก็สามารถที่จะเข้าไปแก้ไข เหตุนั้นได้ ถ้าเรามีกามเกิดขึ้น เราก็เจริญอสุภสัญญาตามเข้าไป พิจารณาถึงความเน่าเปื่อยในกองสังขารเรา ถ้าเรามีพยาบาทเกิดขึ้น เราก็แผ่เมตตาตามเข้าไป ดังนี้เป็นต้น มันก็แก้ได้ตรงจุดตรงประเด็น เพราะฉะนั้น ถ้าเรามีสติเนี่ย เราจะแก้ไขปัญหาได้อย่างถูกต้องตรงประเด็น เพราะฉะนั้นจึง ต้องให้เจริญสติอยู่ ต่อเนื่องทุกคืนวันทุกอิริยาบถ นะ การที่จะมีสติต่อเนื่องทุกอิริยาบถ ก็คือการใช้ลมหายใจของเราที่มีอยู่ตลอดเวลา เป็นเครื่องมือในการเจริญสติ เราสามารถที่จะเจริญสติได้ ทุกอิริยาบถ ยืนเดินนั่งนอนทุกที่ นะ เมื่อเราเจริญอานาปานสติ อย่างช่ำชองแล้วเราจะใช้ ลมหายใจของเราเจริญสติได้อย่างต่อเนื่อง แต่ถ้าเรา ใช้ ยุบหนอพองหนอย่างหนอเหยียบหนอ มันไม่สามารถที่จะ เอาไปใช้ใน อิริยาบถต่างๆในชีวิตประจำวันได้ ดังนั้นสติมันจึงไม่ต่อเนื่อง และ ไม่สามารถจะ นำไปใช้ใน ชีวิตประจำวันได้ เมื่อในชีวิตประจำวันของเราไม่มีสติ เราก็ดำเนินชีวิตอย่างผิดพลาด และเราจะฝึกกันไปทำไมให้มันเสียเวลา ซึ่ง มันไม่มีในคำสั่งสอนพระพุทธเจ้าเลยแม้แต่น้อย ในพระไตรปิฎกไม่มี นะ ฉบับของมหามงกุฎก็ไม่มี ฉบับมหาจุฬาก็ไม่มี ในพระไตรปิฎกของพม่าที่ท่านทั้งหลาย ไปเรียนกันมาแล้วเอามา สั่งสอนแบบมโนเอา เป็นค่านิยม ที่ผิดๆสอนคนรุ่นหลังให้เดินตามทางผิดๆในพม่า ก็ไม่มีในพระไตรปิฎก ของพม่าเหมือนกัน เขาสอนเขาก็หลบๆซ่อนๆสอน นะพระไทยไปก็ไปถูกกักตัวอยู่ในเซฟเฮาส์ แล้วก็ ไม่ได้เข้าไปเรียนตามกฎหมายของเขา ออกข้างนอกทีก็ต้องมีพระของเขาคุมไปหรือว่ามีโยมของเขาคุมไปตลาด มิฉะนั้นตำรวจจับ ติดคุกอ่ะสึกอ่ะ แต่ พระไทยไม่ได้พิจารณาอะไรเลย ว่า ถูกหรือไม่ถูก นะเมื่อเข้ามาเป็นใหญ่แล้ว ก็ใช้อำนาจ บีบบังคับออกนโยบาย ให้ พระผู้บวชใหม่ได้เรียนรู้ตามในสิ่งที่ผิดผิด ให้โยม ได้เรียนรู้ตามในสิ่งที่ผิดผิด เพราะฉะนั้นแล้ว มันจึงเป็นความ ล้มเหลว นะทาง จิตวิญญาณของมนุษย์ ล้มเหลวทาง คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าอย่างสิ้นเชิง ขอนมัสการพระอาจารย์ พ่วงสัทธารามบึงนาราง ขอเจริญพรให้ทิศเจ้าเด้อ นะที่ รับชมอยู่ ถ้ามีโอกาสก็ กดแชร์ ให้ผู้อื่นได้ฟังด้วยนะจะเป็นบุญอย่างยิ่ง สำหรับวันนี้ พระอาจารย์จะแสดงพระธรรมเทศนา ที่ว่าด้วยเรื่อง สุขของคฤหัสถ์สี่อย่าง นะ ที่พระพุทธเจ้าได้สอนคฤหัสถ์เอาไว้ นะ ให้ รู้ถึงว่าความสุขที่ คฤหัสถ์นั้นต้องการ มีอยู่ อะไรบ้าง นะ ข้อที่หนึ่งได้แก่ สุขเกิดแต่ ความมีทรัพย์ ข้อที่สอง สุขเกิดแต่การจ่ายทรัพย์บริโภค ข้อที่สาม สุขเกิดแต่ความไม่ต้องเป็นหนี้ ข้อที่สี่ สุขเกิดแต่การประกอบการงานที่ปราศจากโทษ จากพระไตรปิฎก อัง อังจตุกะ เล่มที่ ยี่สิบเอ็ดหน้าที่เก้าสิบ นะ พระอาจารย์สอนยัง ต้องมีหลักฐานอ้างอิง นะก็กลัวพลาดเหมือนกัน นะ แต่ เวลา ครูบาอาจารย์ในสายหนอเขาสอน เขา ไม่มีหลักฐานอ้างอิง เวลาถามก็เคือง เวลาถามก็ใช้อำนาจข่มเหงเอา ถามว่าท่านเอาคำสอนมาจากพระไตรปิฎกเล่มไหนหน้าไหน ตอบไม่ได้ มันไม่มีจะไปตอบได้ เพราะฉะนั้น พระอาจารย์จะอธิบายขยายความ ในหัวข้อต่างๆที่พระพุทธเจ้าได้ทรงแสดงเอาไว้ ในเรื่องของสุขของคฤหัสถ์สี่อย่าง ที่ดังกล่าวไปแล้ว ข้อที่หนึ่งสุขเกิดแต่ความมีทรัพย์ ข้อนี้นะคนส่วนใหญ่ก็อยากจะร่ำรวย เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีอย่างน้อยๆก็ไม่อดไม่อยากไม่ยากไม่จน มีความสุข ความสะดวกสบายตามอัตภาพ นะ นี่คือการที่ สุขของคฤหัสถ์ ต้องการ ดังนั้นพวกเราทั้งหลายจึงดิ้นรน ในการประกอบอาชีพ ให้มีทรัพย์ขึ้นมา เราคิดว่าการมีทรัพย์นั้นจะเป็นความสุข ที่เกิดขึ้น นะ ดังนั้น จึงไขว่คว้าแสวงหา ให้ได้มา ซึ่ง ทรัพย์สิน แต่ การไขว่คว้าแสวงหามันจะมีอยู่สองประเภทใหญ่ๆก็คือ หามาด้วยทาง ถูกต้องบริสุทธิ์กับ หามาด้วยทางผิดทุจริต คอร์รัปชัน ดังนี้เป็นต้น สำหรับ คนดีมีปัญญา คนที่มีศีลมีธรรม เขาก็จะไขว่คว้าแสวงหามา ด้วยความบริสุทธิ์ ไม่เอารัดเอาเปรียบไม่คดโกง ผู้อื่น นะได้มาด้วยสัมมาอาชีวะ นะ เรียกว่าการประกอบอาชีพชอบนั่นเอง นะ อันนี้ ถือว่าเป็นสิ่งที่ สมควรทำนะ ข้อที่สอง สุขเกิดแต่การจ่ายทรัพย์บริโภค เมื่อมีทรัพย์แล้วอยากจะได้อะไร ก็มีเงินที่จะจับจ่ายใช้สอย ให้เกิดความสะดวกสบายเช่น ซื้อรถมาเพื่อที่จะ ขับไปในที่ต่างๆนะมันก็สะดวกสบาย ไม่ต้องเดินไม่ต้องอาศัยรถคนอื่นเขาหรือว่า ไม่ต้องขึ้นรถเมล์ ดังนี้เป็นต้น ซื้อโทรศัพท์มา ก็เพื่อที่จะติดต่อพูดคุยกัน นะเพื่อให้เกิดประโยชน์ ในด้านต่างๆเช่น นะการประกอบการค้า ทางอินเทอร์เน็ตนะเรียกว่า ธุรกิจออนไลน์ในสมัยนี้ที่กำลังโด่งดังอยู่ และแม้กระทั่ง พระอาจารย์เองก็ ต้อง ใช้ โทรศัพท์มือถืออินเทอร์เน็ต มาเพื่อที่จะศึกษาธรรมะ ศึกษาเรื่องราวต่างๆวิชาการต่างๆและใช้ในการเผยแผ่ธรรมะอยู่ในปัจจุบันนี้ ก็ต้องอาศัย ทรัพย์ ไปซื้อเข้ามา อินเทอร์เน็ตก็ต้องจ่าย นะเป็นเดือนบ้างเป็นปีบ้างนะ ช่วงนี้ก็จ่ายเป็นเดือน นะ ซิมสองซิมก็ต้องจ่าย นะ แล้วก็ยังดีที่ยังมี คุณโยมพี่ สุพรรณาพนม่วง ได้ สนับสนุนค่าโทรศัพท์เป็นรายเดือน แล้วก็ได้เงินกองทุน ธรรมะเผยแผ่ธรรมะลูกกตัญญูเพื่อสันติภาพ ซึ่งพระอาจารย์เป็นประธานกองทุนอยู่สนับสนุนในการ ซื้ออุปกรณ์ต่างๆเช่น นะซื้อไมค์มา บรรยายธรรมเมื่อเร็วๆนี้ซื้อพระรมมาสนับสนุนภาคปฏิบัติธรรมในเรื่องของ อาอาหารบ้างน้ำปานะบ้างอะไรต่างๆนะก็ได้การสนับสนุน จาก ยุนโยมหลายๆท่านเช่น คุณโยมแม่บุญชูพันมะม่วงนะประธานกิติมศักดิ์ซึ่งตอนนี้ก็ละสังขารไปแล้ว แล้วก็ คุณโยมลุงนะพันมะม่วงก็ นะเป็นผู้สนับสนุนมา ก็ละสังขารไปแล้วคุณโยมพี่ สุพรรณาพันมะม่วง นะแล้วก็ คุณโยมนะ อาจารย์รัตนา คุณโยมนาพจนี นะ ได้เป็น ประธานอุปถัมภ์ กองทุนเผยแผ่ธรรมะรู้กตัญญูเพื่อสันติภาพมาโดยตลอด ก็ได้ใช้ปัจจัย มาสนับสนุนในการที่จะ ซื้ออุปกรณ์ต่างๆเพื่อที่จะ ให้เกิดประโยชน์ ยิ่งยิ่งขึ้นไปอันนี้เป็นต้น เป็นความสุขในการจ่ายทรัพย์ นะอีกประเภทหนึ่ง นะ ข้อที่สามก็คือ สุขเกิดแต่ความไม่ต้องเป็นหนี้ นะ ข้อนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญ นะถ้าใครเป็นหนี้จะรู้ว่า มันมีความทุกข์ ที่เกิดขึ้น กับตัวเองในใจ เป็นภาระที่หนักใจเป็นอย่างยิ่ง นะแต่คนส่วนใหญ่จะรู้ฤทธิ์ของมันอยู่แล้วนะ โดยเฉพาะ ชาวนาชาวไร่ นะ หนี้ธกสบ้างหนี้ธนาคารบ้างหนี้นอกระบบบ้าง นะ ก็ ต้องใช้เขา หนี้รายวันก็ต้องส่งรายวันหนี้รายเดือนก็ต้องส่งรายเดือนหนี้รายปีก็ต้องส่งรายปี ก็เป็นภาระที่จะต้องแสวงหา เพื่อที่จะใช้หนี้ มันจึงเป็นความทุกข์ที่เกิดขึ้นในใจ เป็นอย่างยิ่ง แต่ถ้าใครไม่มีหนี้ ก็จะเป็นความสุข ที่ ไม่ต้องพะวงเรื่องการใช้หนี้เขา ดังนี้เป็นต้น ข้อที่สี่ก็คือ สุขเกิดจากการประกอบการงานที่ปราศจากโทษ นะ ถ้าเรา ประกอบการงานสัมมาอาชีพ ที่ดีไม่มีความผิดใดๆเช่นไม่ผิดศีลห้าเป็นต้น นะ ไม่ ฆ่าสัตว์นะ ขายหรือว่า ไม่ ประกอบอาชีพเป็น มือปืนรับจ้างอย่างนี้ นะไม่ทำอาชีพที่เกี่ยวกับการปล้น ที่ลักขโมยโจรกรรมคอร์รัปชันอย่างนี้ นะ ไม่ ประกอบอาชีพที่เกี่ยวข้องกับการ ค้ายาเสพติดค้าของมึนเมา นะ ค้าอาวุธ นะอย่างนี้เป็นต้น ก็ ไม่มีโทษต่อตัวเอง ที่จะตามมาในภายหลัง ทั้งโทษที่เกิดกับกฎหมายบ้านเมือง นะเป็นคดีแพ่งเป็นคดีอาญาต่างๆทั้งโทษที่เกี่ยวข้องกับกฎแห่งกรรม คือบาปกรรมที่จะนำไปสู่การ ตกนรก ในภพข้างหน้าหรือบาปกรรมที่จะต้อง นำไปสู่ความหายนะในภพปัจจุบัน เช่น ถูกยึดทรัพย์ ถูกวิสามัญติดคุกติดตารางหมดอิสรภาพ ดังนี้เป็นต้น ถ้า คฤหัสถ์ ประกอบอาชีพที่ไม่มีโทษ ก็ จะไม่มีความผิด ในเรื่องของคดี อาญา คดีแพ่งคดีตามกฎหมายบ้านเมือง และไม่มีความผิด ในด้านของกฎแห่งกรรม ดังนั้น จึงเป็นความสุขชนิดหนึ่ง ที่เรียกว่าไม่ต้องวิตกกังวล ไม่ต้องเกิดวิปฏิสาร เมื่อ ไม่ไม่ทำความผิด เราเจริญสมาธิสมาธิของเราก็จะตั้งมั่น ไม่คิดถึงความผิดในอดีตที่ทำไว้ เมื่อมีสมาธิพิจารณา ร่างกายของเราก็จะเกิดความรู้แจ้งเห็นจริงตามความเป็นจริงได้ สติปัญญาก็จะ เฉียบคมเฉียบแหลม ดังนี้เป็นต้น นะนี่คือ สุขของคฤหัสถ์สี่อย่างที่พระพุทธเจ้าได้ทรงแสดงเอาไว้ เพราะฉะนั้นแล้วคฤหัสถ์ที่หวังความสุขให้เกิดขึ้นกับตน จะต้อง นะหมั่นแสวงหาทรัพย์ไม่เกียจคร้านการทำงาน นะ ถ้า การแสวงหาทรัพย์นั้น แสวงหา ทรัพย์ ที่เป็นสองส่วน สองลักษณะได้ยิ่งดีใหญ่ คือ ทรัพย์ภายนอก นะที่เรียกว่า สมมุติทรัพย์ ได้แก่แก้วแหวนเงินทองไร่สวนที่นาบ้านช่อง รถยนต์ที่อยู่อาศัยทรัพย์สินต่างๆนะเรียกว่าสมมุติทรัพย์หรือว่ามนุษย์สมบัติ นะ และ อีกประเภทหนึ่งก็คืออริยทรัพย์ ก็คือ ทรัพย์ที่เป็นบุญเป็นกุศล ที่จะติดตัวเราไปได้ในสัมปรายภพ ในภพข้างหน้า ดังนั้น คฤหัสถ์ก็ควรที่จะแสวงหา ทรัพย์ทั้งสองอย่างนี้ควบคู่กันไป ดังที่ท่านทั้งหลาย ได้ ให้ทาน รักษาศีลเจริญภาวนา ฟังพระธรรมเทศนานี้เป็นต้น นะเพราะฉะนั้น เราจะต้อง แสวงหาทรัพย์ทั้งสองอย่างให้เกิดขึ้นเพื่อความสุขของเราเอง นะสุขเกิดจากการใช้จ่ายทรัพย์ในการบริโภค นะใช้จ่ายทรัพย์อย่างพอประมาณ ไม่ฝืดเคืองนัก ไม่ฟุ่มเฟือยนัก ไม่ขี้เหนียวขี้ตืดจนเกินไป จนไม่กินไม่ใช้ไม่บริจาคเลย หรือสุรุ่ยสุร่าย จนไม่มีเงินเก็บหรือเอาเงินอนาคตมาใช้ นะก็ เป็นหนี้เป็นสินทำให้เกิดทุกข์อีก เพราะฉะนั้นเราอย่าให้เกิดหนี้สินขึ้นมาได้เป็นดี คำว่าหนี้สินก็จะแบ่งเป็นสองลักษณะอีก ลักษณะที่หนึ่งคือหนี้เสีย หนี้เสียหมายถึง หนี้ที่ ไม่ก่อให้เกิดประโยชน์ไม่ก่อให้เกิดรายได้ กับตัวเอง คือ มีหนี้แล้ว ไม่ได้เอา เงินที่ ผู้หนี้ยืมสินมานั้นไปลงทุนให้เกิดประโยชน์ ข้อที่สองก็คือ หนี้ ที่เป็นประโยชน์ คือกู้หนี้ยืมสินมาเพื่อการลงทุน ให้เกิดประโยชน์ ในทางด้านการค้า เป็นต้น นะเพราะฉะนั้นมหาเศรษฐีส่วนใหญ่ มีหนี้ แต่ เป็นหนี้ประเภทที่ เกิดประโยชน์นะ นะเขาเรียกว่า สินทรัพย์ นะ ซื้อสินทรัพย์ คือ ทรัพย์สินที่ มีรายได้ แต่คนจนส่วนใหญ่ ซื้อหนี้สิน นะซื้อรถมาเพื่อที่จะขับเล่นไปวันๆจอดไว้เฉยๆอย่างนี้เป็นต้น ซื้อบ้านมาก็ไม่ได้ทำประโยชน์อะไรไว้นอนไว้อยู่อย่างเดียว นะต่างกับเศรษฐีมหาเศรษฐี ซื้อที่มาเพื่อที่จะ ปลูกบ้านขายปลูกบ้านเช่าทำโรงแรม นะปล่อยให้เช่า ทำพืชสวนไร่นาต่างๆให้เกิดประโยชน์ดังนี้เขาเรียกว่าทรัพย์สิน นะ ดังนั้น เราก็ ต้อง เลือกในสิ่งที่ เกิดประโยชน์กับเราเราจะได้ไม่ทุกข์ นะ แล้วก็เราจะต้องประกอบอาชีพที่ไม่มีโทษต่อเรา ในภายหลัง นะเพราะฉะนั้น ก็ขอฝากเอาไว้ในหลักธรรมทั้งสี่ประการที่พระพุทธเจ้าได้ทรงแสดงเอาไว้ เพื่อที่จะให้เราทั้งหลายได้ เรียนรู้แล้วเอาไปฉุกคิดเอาไปเป็นแนวทางปฏิบัติเพื่อชีวิตให้มีความสุข ตลอดไป พระอาจารย์แสดงพระธรรมเทศนามาพอสมควรแก่เวลา จึงขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และบุญบารมีที่เราท่านทั้งหลาย จงเป็นตบะเดชะเป็นพระปัจจัย นำส่งให้เราท่านทั้งหลายมีแต่ความสุขความเจริญ ทั้งทางกายทางใจทั้งทางโลกและทางธรรม ตราบเท่าเข้าสู่พระนิพพานทุกคนทุกท่านเถิดนิพพานปัจจโยโหตุ